เมื่อผู้เล่นตัวหลักหายเจ็บกลับมา เราจะดีขึ้น ตอนนี้เราต้องใจเย็นๆ และนั่นแหละครับคือบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากหลังจากที่พาแมนยูบุกแพ้เวสต์แฮมศูนย์ต่อสอง บทสัมภาษณ์เต็มๆจะเป็นอย่างไร ไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแมนยูก็เน่าตามเคยนะครับบุกไปแพ้เวสต์แฮมศูนย์ประตูต่อสองนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่แมนยูเกมรุกยิงประตูใส่คู่แข่งไม่ได้อีกแล้วนะครับหลังจบเกมครับเอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรบ้างไปดูเลยครับ เราพยายามแล้วเวสต์แฮมมีโอกาสทั้งเกมไม่มากนักแต่เขาจบสกอร์ได้และเขาก็เล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้เราสร้างโอกาสได้อย่างยากลำบาก เวลานี้เราไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดแต่คุณเห็นได้แล้วว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเราสามารถต่อกรกับทีมระดับท็อปของลีกได้ ถึงแม้ว่าเราจะยิงประตูในเกมแมตช์นั้นไม่ได้แต่เกมรับเราถือว่ายอดเยี่ยมและนั่นคือโอกาสที่ดีในเกมวันนั้น เราต้องใช้มาตรฐานในเกมนั้นในการออกไปเยือนในสนามอื่นๆย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเราได้แชมป์ฟุตบอลลีกครับเราได้เข้าชิง เอฟ เอ ครับและเราก็จบอันดับที่สามของศึกพรีเมียร์ลีก ฤดูกาลที่แล้วเราทำผลงานได้ดีกว่าที่หลายๆคนคาดคิดฤดูกาลที่แล้วเราทำผลงานได้ดีกว่าที่มันควรจะเป็นเช่นเดียวกันฤดูกาลนี้เราก็ทำผลงานได้แย่กว่าที่มันควรจะเป็นนั่นก็เพราะว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บ ดังนั้นเมื่อผู้เล่นตัวหลักหายเจ็บกลับมาเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนในเวลานี้เราต้องใจเย็นๆเราต้องสามัคคีกันเข้าไว้และเราต้องยึดมั่นในแนวทางของเรา และนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับหลังจากที่พาแมนยูแพ้เวสต์แฮมไปศูนย์ประตูต่อสองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ครับจากบทสัมภาษณ์เป็นเพราะตัวเจ็บเยอะนะครับพวกเราต้องใจเย็นๆครับนาทีนี้คุณจะใจร้อนไม่ได้แผนที่เราวางไว้เรามีแผนครับไม่ใช่ไม่มีแผนนะครับแต่ตอนนี้ต้องใจเย็นๆกันเข้าไว้นะครับเดี๋ยวตัวเจ็บหายกลับมาเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนและนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งของเอริกเทนฮากครับและเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคุณยังคงเชื่อคำพูดของเอริกเทนฮากอยู่ไหมแต่ในเวลานี้ครับผมเองก็หมดศรัทธากับเอริกเทนฮากไปแล้วล่ะครับเพราะว่า ลงทุนไปสี่ร้อยสิบล้านปอนด์นะครับถ้าเอริกเทนฮากเขาดีจริงครับ ป่านนี้มันก็ไม่ควรจะตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแมนยูมันก็ไม่ควรจะแย่ขนาดนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวเจ็บก็ตามนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเอริกเทนฮากคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มแมนยูตอนนี้คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Suzuki จัดหนักจัดเต็มนะครับกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีนะครับ Suzuki Triple Bonus Deal ครับออกรถยนต์ Suzuki ในวันนี้คุณมีโอกาสลุ้นโบนัสใหญ่ถึงสามต่อด้วยกันครับสามต่อที่ว่านี้มีอะไรกันบ้างครับต่อที่หนึ่งเลยนะครับ Suzuki ครับช่วยผ่อนนานสูงสุดถึงสองปีด้วยกันนะครับส่วนต่อที่สองครับมอบส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับบุคลากรทางการแพทย์และก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนครับส่วนต่อที่สามนะครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยละครับสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับดีลจัดเต็มแบบนี้นะครับเฉพาะวันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ เท่านั้นครับรีบๆกันหน่อยนะครับจะหมดแคมเปญแล้วครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าสอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ